ปังปุริเย่ ใหม่ดาวิกา อวดรูปสวยโชว์เอวบาง ฉลอง สิบสอง ล้านฟอลโลเวอร์ เรียกได้ว่าสวยฮอตสุดฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับนางเอกร้อยล้านอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ เพราะล่าสุดความสวยสุดปังและความสามารถมากล้นของสาวเจ้านั้นก็ดึงดูดให้มีบรรดาชาวเน็ตมาสมัครเป็นแฟนคลับและกดปุ่ม Follow Instagram ส่วนตัวของสาวใหม่ทะลุ สิบสอง ล้านคนแล้ว โดยสาวใหม่ก็ได้เผยภาพสวยสดใสโชว์เอวสุดเพรียวบางลงในอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นขอบคุณยอดผู้ติดตามจำนวน สิบสองล้านหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านคน ณ วันที่ สาม พฤศจิกายนไว้ว่า สิบสอง เอ็ม followers thank you so much love งานนี้ก็มีบรรดาแฟนๆเข้ามาร่วมยินดีกับนางเอกสาวสนั่นกันเลยทีเดียว